โครงการส่งเสริมสัมฤทธิผลการทดสอบโอเน็ต นะครับสำหรับนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเป็นหนึ่งใน โครงการยกระดับการจัดการเรียนรู้นะครับ สำหรับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ของคณะครุศาสตร์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีวัตถุประสงค์สำคัญนะครับอยู่สองประการก็คือ เป็นการ ส่งเสริมให้คณะครูผู้บริหารนำกระบวนการ ขับเคลื่อนโครงการไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนชั้นป หก นะครับ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะทางวิชาการที่สูงขึ้นนะครับ จากการส่งเสริมตามโครงการในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต นะครับ กิจกรรมในการขับเคลื่อนโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ แบ่งออกเป็น สี่ กิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรมการสำรวจสภาพนะครับ กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมการจัดทำแนวปฏิบัติ ในการทดสอบสัมฤทธิผลทางการศึกษาแห่งชาติหรือ โอเน็ต นะครับ กิจกรรมที่สาม เป็นกิจกรรมการจัดอบรมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการ ทดสอบ โอเน็ต นะครับ โดยในปีนี้เป็นการจัดอบรมแบบออนไลน์นะครับ กิจกรรมที่สี่ ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ เป็นกิจกรรมการ ติดตามผล ประเมินผล แล้วก็รายงานผล นะเพื่อจัดทำแนวทางพัฒนาในปีการศึกษาต่อไปครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมการสำรวจสภาพนะครับ ทางโครงการได้จัดประชุม ผู้บริหารและคณะครูนะครับ เครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่อาคารนวัตกรรม และเทคโนโลยีนะครับ คณะครุศาสตร์ ครับ การจัดกิจกรรมประชุมนะครับ มี วัตถุประสงค์เพื่อที่จะแลกเปลี่ยน ข้อมูลสำคัญของแต่ละโรงเรียนนะครับ ตามบริบทที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อจัดทำแนวทาง ก็ จัดทำข้อมูลพื้นฐานของแต่ละโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อม ในการ จัดอบรมนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ ตลอดจน จัดหา กลกลวิธีการในการส่งเสริมการจัดการเรียนการจัดการเรียนรู้ของครูนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ คะแนน โอเน็ต ในปีการศึกษานี้มีคะแนนสูงขึ้นนะครับ สำหรับกิจกรรมที่สองนะครับเป็นกิจกรรมการจัดทำแนวปฏิบัตินะครับสำหรับการ เตรียมการทดสอบ ทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต นะครับ ในการจัดทำแนวปฏิบัตินี้นะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของ การวิเคราะห์นะครับ Test Blueprint หรือก็หรือพิมพ์เขียวข้อสอบนะครับเพื่อให้คณะครูเนี่ยได้รู้แนวทางในการนำมาตรฐานและตัวชี้วัดเนี่ยไปจัดเตรียมการนะครับในการ ประเมินคุณภาพผู้เรียนนะครับ ซึ่งโครงการเนี่ยได้จัดทำ แบบประเมินก่อน อบรมหรือ pre-test ไว้ด้วยนะครับซึ่งผลจากการทำ pre-test นี้นะครับจะทำให้ครูรู้ว่านักเรียนแต่ละคนที่ตัวเองทำการสอนอยู่นั้นมีจุดบกพร่องนะครับตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ใน Test Blueprint อย่างไร นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในกิจกรรมที่สองนี้ยังมีการหนุนเสริม สื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสัมฤทธิผล โอเน็ต ด้วยนะครับรวมตลอดถึงการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมความพร้อมในการจัดจัดอบรมออนไลน์นะครับ ในปีการศึกษานี้นะครับก็เน้นการจัดอบรมณที่ตั้งของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับดังนั้นจึงต้องมีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสภาพความพร้อมปัญหาอุปสรรคในการเตรียมรับการอบรมออนไลน์นะครับหากโรงเรียนไหนมีปัญหาก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีก่อนที่จะจัดอบรม นักเรียนแบบออนไลน์ในช่วงวันที่ ห้า และ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กิจกรรมที่สามนะครับเป็นกิจกรรมอบรมนักเรียนแบบออนไลน์นะครับ กิจกรรมนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมนะครับซึ่งนักเรียนจากโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้ง ยี่สิบหก โรงนะครับจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนในปีงบประมาณนี้ แต่เดิมเนี่ยจะต้องไปอบรมที่โรงเรียนสาธิตนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับจึงปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการอบรม เป็นรูปแบบออนไลน์นะครับปีนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จาก คณะวิทยากรจากโรงเรียนสาธิตเช่นเดิมนะครับใน สี่ กลุ่มสาระหลักนะครับประกอบไปด้วยกลุ่มสาระ คณิตศาสตร์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ การจัดอบรมออนไลน์นะครับก็อาจจะมีการถ่ายทอดสัญญาณจากระบบ Zoom นะครับจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับส่งสัญญาณไปที่จุดอบรมนะครับก็คือโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับซึ่งคณะครูเนี่ยอาจจะเป็นผู้ควบคุมการอบรม นักเรียนตลอดทั้งสองวันนะครับคือวันที่ห้าและหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ในการจัดอบรมทั้งสองวันนะครับทางโครงการก็ได้สนับสนุนอาหารกลางวันแล้วก็อาหารว่างแก่นักเรียนและคณะครูที่มาช่วยกำกับดูแลตลอดทั้งสองวันด้วยครับ กิจกรรมที่สี่นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมติดตามผล ประเมินผลและก็รายงานผลนะครับ จากการทดสอบ pre-test และ post-test รวมทั้งผลจากการทดสอบ โอเน็ต จริงนะครับของสำนักทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศด้วยนะครับ ในการจัดประชุมนะครับก็มีการจัดประชุมที่อาคารนวัตกรรมและเทคโนโลยีของคณะครุศาสตร์ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางคณะครูก็ได้นำรายงานนะครับ การ จัดทำรายงานการพัฒนาคุณภาพของแต่โรงเรียนนะครับมาวิเคราะห์เพื่อเปรียบเทียบคะแนน pre-test post-test รวมถึงผลคะแนน โอเน็ต นะครับในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่า จุดพัฒนาที่ควรจะต้องเร่งดำเนินการในปีการศึกษาต่อไปเนี่ยควรจะดำเนินการในประเด็นไหนเป็นพิเศษด้วยนะครับ ผลคะแนนจากสทศเนี่ยบ่งชี้นัยสำคัญอะไรต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเมื่อเทียบเคียงคะแนนในระดับจังหวัด นะครับคะแนนในระดับภาค รวมทั้งคะแนนในระดับสังกัดนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ไหนที่จะต้องเร่งพัฒนาเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังได้จัดทำ แนวทางในการขับเคลื่อนโครงการในปีการศึกษาต่อไปด้วยครับ ข้อสรุปสำคัญจากโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางโครงการได้จัดทำแนวทาง นะครับซึ่งจะเป็นข้อเสนอสำคัญนะครับต่อคณะครุศาสตร์ ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงการนะครับว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นอาจจะมีแนวทางใดบ้างที่จะหนุนเสริมโรงเรียนขนาดเล็ก ให้ขยายขอบเขตที่กว้างขวางขึ้นเช่น นะครับการจัดส่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ลงพื้นที่โรงเรียนขนาดเล็ก หรือแม้แต่การ up skill re skill ครูผู้สอนนะครับเกี่ยวกับ Test Blueprint นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญ สำหรับครูในการเฝ้าติดตามพัฒนาการของผู้เรียนนะแล้วก็พัฒนาผู้เรียนโดยการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดนะครับ สิ่งที่ดำเนินการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมเชื่อว่าจะเป็นกลไกสำคัญในการช่วยหนุนเสริมสัมฤทธิผลทางวิชาการของนักเรียน ของโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนให้ก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับสวัสดีครับ